มหายุทธ์หยุดพิภพ ตอนที่ 12 มุกหยินเหล่านี้ข้าจะเอามันไปใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บของท่านพ่อ หลินตงเลียริมฝีปากเมื่อความคิดนี้ถูกจุดประกายขึ้นในดวงตา เด็กหนุ่มมองความเข้มข้นของพลังที่มุกหยินทั้งสามปล่อยออกมาในฝ่ามือ ยามนี้พลังของหลินเสี่ยวลดลงมาอยู่ในระดับตี้หยวนจิง หากว่าได้ดูดซับพลังหยินในมุกเหล่านี้ ความแข็งแกร่งของท่านพ่อจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเป็นแน่ อย่างไรก็ตาม การรักษาอาการบาดเจ็บภายในของหลินเซียวยังคงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้อีกต่อไป อาการของบิดาก็จะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆทุกวัน จากนี้ไปข้าจะต้องหาโอกาสให้ท่านพ่อได้ดื่มของเหลวสีแดงจากหินลึกลับนี้ เผื่อว่ามันจะช่วยในการรักษาอาการบาดเจ็บภายในของท่านได้ ปัจจุบันหลินเสี่ยวต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการบาดเจ็บภายในมาตลอด หลายปีที่ผ่านมา หลินเสี่ยวเพียงออกเดินทางตามหาสมุนไพรบนภูเขามารักษาตัวเอง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น ทำได้เพียงประคองอาการให้ทรงตัวเท่านั้น หากอาการบาดเจ็บภายในเหล่านี้ไม่ได้รับการรักษา หลินเสี่ยวอาจจะเป็นอันตรายได้ หากต้องดูดซับพลังหยินจากมุกทั้งสามเม็ดนี้ ถ้าท่านพ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนสมัยก่อนแล้วล่ะก็ ตระกูลหลินอาจจะเรียกตัวท่านกลับไปทันทีเลยก็เป็นได้ เพราะหลายปีที่ผ่านมานี้ ตระกูลหลินมีผู้ที่ก้าวผ่านพลังหยวนระดับเทียนหยวนจิงเพียงแค่สามคนเท่านั้น ในเมืองฉินหยาง ผู้ที่ก้าวหน้าถึงระดับเทียนหยวนจิง อาจถือได้ว่าเป็นชาวยุทธผู้ยอดเยี่ยม คนในเมืองนี้มักถือเอาความแข็งแกร่งของตระกูล จากการนับจำนวนผู้ที่บรรลุพลังหยวนระดับเทียนหยวนจิงที่มีอยู่ในตระกูลนั้นๆ ดังนั้นหากหลินเสี่ยวกู้คืนความแข็งแกร่งของเทียนหยวนจิงกลับมาได้ ไม่เพียงแต่จะทำให้ตำแหน่งจอมยุทธผู้แข็งแกร่งกลับคืนมา อุปสรรคต่อความก้าวหน้าในการฝึกยุทธของเขาก็จะหายไปเช่นกัน นี่คืออนาคตที่หลินตง หลิวเหยียน และฉินหานใฝ่ฝันกันมาอย่างยาวนาน หลินตงหัวเราะน้อยๆ ในความคิดของตัวเอง เขาเดินไปหาขวดเล็กๆในห้อง ใส่มุกหยินสามเม็ดลงไปอย่างระมัดระวัง เขารู้ว่ามุกหยินเหล่านี้สามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับสมุนไพรบำรุงขั้นสามหรือสิ่งที่มีค่าทัดเทียมกันได้อย่างสบาย เมื่อจัดเก็บของเรียบร้อยแล้ว หลินตงก็ถอนหายใจโล่งอก ทว่าเขากลับรู้สึกเจ็บปวดร่างกายขึ้นกะทันหัน แม้ว่าหินลึกลับจะช่วยดูดซับไอเย็นของโลกหนาวสุดขั้วจากร่างของฉินหานออกไปแล้ว แต่ร่างของเขายังคงได้รับผลกระทบจากพลังหยินธรรมชาติจนหนาวสั่น มีไอเย็นเข้ามาในร่างกายข้า ความรู้สึกเจ็บปวดในร่างกายของเขาเกิดจากผิวที่กำลังลอกคราบ ครู่ต่อมาเขารู้สึกราวกับว่าความปวดเมื่อยได้ลุกลามเข้าไปจนถึงไขกระดูก ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังพยายามทะลวงกระดูกของเขาให้แหลกเป็นจุณ ผลัดเปลี่ยนไขกระดูกหรือ หลินตงกระพริบตาปริบๆ การผลัดเปลี่ยนไขกระดูกเป็นขั้นตอนสำคัญในการบรรลุกำลังภายในขั้นห้า มันช่วยเพิ่มความทนทานของกระดูกของผู้ที่บรรลุการฝึกฝน มิหนำซ้ำยังช่วยเพิ่มพละกำลังและความเร็วเป็นอย่างมาก แต่หลินตงเพิ่งจะก้าวสู่กำลังภายในขั้นที่สี่ ตามการคำนวณของเขา แม้ว่าเขาจะมีของเหลวจากหินลึกลับ ก็จะต้องใช้เวลา1 ถึง 10 วันก่อนที่จะบรรลุขั้นนี้ได้ แล้วมันเกิดขึ้นตอนนี้ได้อย่างไร ถ้าเช่นนั้นมันจะต้องเกิดจากโรคของฉินหานเป็นแน่ หลังจากขบคิดอยู่นาน ในที่สุดหลินตงก็คาดเดาคำตอบสำหรับคำถามของตัวเองได้ ฉับพลัน ความประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเด็กหนุ่ม ถ้าโลกหนาวสุดขั้วในร่างของฉิงถานส่งผลน่าอัศจรรย์ต่อการสร้างกำลังภายในจริงๆล่ะ โลกหนาวสุดขั้วของฉินถานรุนแรงเกินไป หินลึกลับจะต้องมีการกลั่นกรองเอาความรุนแรงออกไปก่อน และเหลือส่วนที่เป็นประโยชน์ไว้ในร่างของข้าเป็นแน่ หลินตงขมวดคิ้วแน่น เขาจำได้ว่าหลินเสี่ยวซึ่งพลังหยวนอยู่ในระดับตี้หยวนจิง นั้นต้องพักฟื้นนานถึงครึ่งเดือน หลังจากพยายามช่วยรักษาอาการของโรคหนาวสุดขั้วให้ชิงฐาน ดังนั้นเมื่อเทียบกับตนที่มีเพียงกำลังภายในขั้นที่สี่ จะมีความสามารถจัดการกับโรคหนาวสุดขั้วนี้ได้อย่างไร คงเป็นเรื่องตลกแล้ว ในเมื่อหาเหตุผลอื่นไม่ได้ ก็เหลือเพียงหินลึกลับเท่านั้น ข้าไม่คิดเลยว่าโรคของชินฐานจะส่งผลเช่นนี้ออกมาได้ อีกไม่นานอาการนี้ก็จะกำเริบขึ้นมาอีกครั้งสินะ หลินตงพึมพำและเริ่มทะเลาะกับความคิดสกปรกของตัวเอง หากโรคหนาวสุดขั้วนี้กำเริบขึ้นมา ฉิงถานก็จะทุกข์ทรมานอย่างหนัก ถ้านี่เป็นราคาที่จะต้องจ่ายสำหรับมุกหยิน หลินตงเห็นทีจะรับไม่ไหว หลินตงระงับความคิดน่ากลัวนี้ลงอย่างรวดเร็ว เขาบิดตัวเล็กน้อย เอนตัวนอนลงบนเตียง ดวงตาค่อยๆปิดลง หินลึกลับบนอกเริ่มเรืองแสงจางๆอีกครั้ง หลินตงเริ่มจะเข้าใจหินลึกลับมากขึ้นทุกที ทุกครั้งที่หลับ เขาจะได้มาอยู่ในสถานที่ที่มีแต่ความมืดมิด สถานที่ที่ร่างกายเขาเป็นเพียงดวงจิต ณ ที่แห่งนั้นอาจจะเป็นก้นบึ้งของจิตใจเขาเอง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จะถูกนำกลับไปยังโลกแห่งความจริงทุกประการ ท่ามกลางความมืด ร่างเงาเรืองแสงและร่างมนุษย์ออกกระบวนท่าแทบจะพร้อมเพรียงกัน จนเกิดเสียงคลื่นคมชัดดังออกมาอย่างต่อเนื่อง หลินตงใจจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของเงาเรืองแสง แม้การเคลื่อนไหวเล็กน้อยเช่นการกระตุก หลินตงก็จดจำได้จนหมดทุกท่วงท่า หลังจากฝึกมาเป็นระยะเวลานาน หลินตงก็ยังไม่สามารถบรรลุขั้นสุดยอดของกำปั้นทะลุฟ้าได้ แม้ในความเป็นจริง หลินตงจะถือว่าเป็นผู้ที่ฝึกเพลงหมัดนี้ในระดับที่สูงส่ง เพราะเขาสามารถใช้กำปั้นทะลุฟ้าขั้นเก้าได้แล้ว ทว่าถึงเขาจะเรียนรู้เคล็ดวิชาของเพลงหมัดจากร่างเงาได้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังคงไม่สามารถที่จะสร้างเสียงสะท้อนครั้งที่10ได้เลยสักครั้ง ปัง ปัง เมื่อเงาเรืองแสงออกท่าสร้างเสียงสะท้อนในครั้งที่เก้า หลินตงตั้งสมาธิเพื่อรอคอยเสียงครั้งสุดท้ายทันที ช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขารู้สึกราวกับว่าตนได้กลายเป็นเงาเรืองแสง กลายเป็นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างเร่าร้อนในทุกเสี้ยวจังหวะ กระทั่งการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยที่สุดก็ยังสลักลงชัดเจนในจิตใจของเขา ปัง คลื่นเสียงก้องครั้งสุดท้ายดังออกมา ระลอกคลื่นที่ทรงพลังพวยพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเงาเรืองแสง ความแข็งแกร่งของมันร้ายกาจอย่างแท้จริง นั่น ข้ารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร ดวงตาหลินตงเปล่งประกายสนุกสนาน ในที่สุดเขาก็ได้รู้เคล็ดลับวิชาที่อยู่เบื้องหลังขั้นที่สิบ ในขณะที่หลินตงรู้สึกแปลกๆ เขาเห็นได้ชัดเจนว่าเงาเรืองแสงใช้การไหลของแรง และค้นพบว่าเสียงสะท้อนครั้งที่สิบนั้น ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากพลังแขน แต่มาจากพละกำลังภายในร่าง เสียงสะท้อนเก้าครั้งแรกมาจากภายนอก ในขณะครั้งที่สิบมาจากภายใน ด้วยการประสานงานที่ดีระหว่างกล้ามเนื้อและกระดูก สามารถทลายขีดจำกัดของเสียงสะท้อนที่เก้า นั่นคือเสียงสะท้อนที่สิบของกำปั้นทะลุฟ้า หลินตงตัวสั่นด้วยความตื่นเต้น การประสานพลังนี้แม้แต่หลินเซียวเองก็ยังไม่ทราบ ถ้าไม่มีหินลึกลับนี้ หลินตงก็จะไม่รู้เคล็ดลับการสร้างเสียงสะท้อนครั้งที่สิบเช่นกัน กำปั้นทะลุฟ้าขั้นสิบไม่ถือว่าอ่อนแอแม้แต่น้อย ตามการคำนวณของหลินตง ความรุนแรงของมันเทียบเท่ากับเคล็ดวิชาขั้นสองได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าหลินตงจะยังไม่สามารถบรรลุกำปั้นทะลุฟ้าขั้นที่สิบได้อย่างแท้จริง แต่เขาก็มีความมั่นใจว่าหลังจากที่ได้รู้เคล็ดวิชานี้แล้ว เขาจะฝึกมันจนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ เขาคิดว่าเมื่อตนเชี่ยวชาญถึงขั้นที่สิบแล้ว มันจะกลายเป็นอาวุธสังหารของเขาในภายภาคหน้า ที่สำคัญ หลินตงมั่นใจว่าตนเองสามารถรับมือได้แม้แต่คนแบบหลินหง ที่อยู่เหนือกว่าถึงสองขั้น ทั้งในทางทักษะและพลังหยวน ครั้งพอนึกถึงความไร้ยางอายของหลินหง ที่หมายจะบังคับให้บิดาของเขายอมอนุญาตให้หมั้นหมายกับฉินถาน ความโกรธก็บังเกิดขึ้นในจิตใจของหลินตงจนใบหน้าร้อนผ่าว ตอนนี้ข้ามั่นใจว่าจะฟาดเจ้าให้แพ้ย่อยยับได้แน่ๆ เจ้าจะต้องอับอายจนไม่กล้าเสนอหน้ามาให้ข้าเห็นอีก หลินตงยิ้มเยาะ แต่มือกลับปล่อยหมัดที่รุนแรงออกไปอย่างรวดเร็ว เขาวางเท้าไว้มั่น และเริ่มฝึกอีกครั้ง ด้วยรู้ดีว่าหลินหงเองก็ฝึกหนักและก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจะต้องทำงานหนักต่อไป ปัง ในความมืดร่างของเด็กหนุ่มเคลื่อนไหวเร็วดั่งลิงลม แม้หยาดเหงื่อพรางพรมลงบนร่างกายจนเปียกเหมือนเดินตากฝน แต่เขาก็ยังปล่อยหมัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เสียงสะท้อนดังก้องและคมชัดสะท้อนในอากาศไปต่อเนื่อง ข้าจะต้องบรรลุวิชากำปั้นทะลุฟ้าขั้นที่สิบให้จงได้